รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด subscribe ข่าวช่อง แปด
งานบวชแทนที่จะได้บุญนะคะแต่นี่โอ้โหได้บาปแล้วก็วุ่นเหลือเกินคุณผู้ชมฟังเรื่องนี้แล้วก็จะฮะอะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
เออครับ
คืองานบวชเนี่ยพอเขากำลังจะแห่นาคนะเขาก็กลางคืนเขามีงานลงงานเลี้ยงกันนะคะปรากฏว่าลูกชายของคนที่เป็นเจ้าของเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยไปขอเพลงช้าแต่แต่ว่าแขกกำลังเต้นอยู่
อืม อืม
พอแขกเขากำลังเต้นอยู่เขาไม่พอใจไปขอเพลงช้าทำไม
เออ
มันแบบไม่ได้อารมณ์นะคะสุดท้ายใช้ขวดตีกันแล้วก็ยกเก้าอี้มาฟาดใส่กันโอ้โหชุลมุนวุ่นวายเหลือเกินค่ะไปดูค่ะโอ้โหแล้วคือสิอ้าเอาเนี่ยเอาไงละอ่ะต่อยกันเลยฟาดกันอ้า
โอ๊ย
ไม่แล้วคือคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะก็กรี๊ดเสียงหลงเลยแต่มือก็ยังถ่ายอยู่นะ
อา เดี๋ยวๆ
นะคะ
นี่งานบวชจริง ๆ เหรอเนี่ย
นั่นน่ะดิกลายเป็นงานตีกันได้ยังไงเหตุว่าขอเพลงช้าแค่นั้นเอง
เออ เหรอ
เขาคงเมาด้วยแหละ
<chuckles> ได้ที่แล้วไง
เขาคงเมาด้วยแล้วคนที่ซวยที่สุดต้องบอกอย่างนั้นนะคะก็คือเหล่านักดนตรีแล้วก็แดนซงแดนเซอร์เนี่ยแล้วเครื่องดนตรีเขาไปตีกันตรงที่มันเป็นเครื่องซื้อเครื่องส่งเครื่องเสียงพอดีนะเห็นไหม
เออ อา อืม โอ้โฮนั่นๆ ๆ ๆ ๆ
มอนิเตอร์เห็นป่ะ
เออ
เขาบอกพังยับเลยแล้วนี่ใครจะรับผิดชอบตาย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 
โอ้โฮ เสียหายหลายบาทเลยนะเนี่ย
เก้าอี้นี่แค่จะบินมาถ้าหากว่าใครอยู่ตรงนั้นนี่เก้าอี้บินใส่หัวแตกได้เลยนะคะ
อืม
นี่แหละคุณผู้ชมแล้วมันหาคนรับผิดชอบไม่ได้
อืม
เขาบอกอย่างนี้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาไม่รู้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ นายสุรศักดิ์เชยกลิ่นเทศพี่ชายของเจ้าของวงดนตรีรวงข้าวมิวสิกเขาทำหน้าที่ควบคุมไฟอยู่หน้าเวทีเนี่ยเขาบอกว่าเขาคือผู้เสียหายหมดเลยเพราะว่าท้ายที่สุดพอเรื่องจบลงเนี่ยเจ้าภาพขึ้นมาประกาศห้ามทั้งหมดแยกย้ายไปอ้าวแล้วของมอนิเตอร์มอนิเตอร์ลำโพงลำโพงของเขาที่เสียหายไปจากการตีกันอ่ะใครรับผิดชอบ
เออ อ้าว
นี่เขาบอกหาไม่ได้อ่านเล่าให้ฟังเขาบอกว่า ถูกจ้างไปให้เล่นดนตรีในงานบวช
อืม
เขาโดนลูกหลงไปด้วยนะคะในพื้นที่ลำลูกกาคลองแปดเนี่ยจังหวัดปทุมธานีเขาก็เล่นกันตามปกติเพลงเร็วสลับช้ากันไประหว่างนั้นเนี่ยลูกชายของเจ้าภาพก็คงจะเมาหรือเปล่าเนาะมาขอเปลี่ยนเพลงบ่อยๆคนที่เขาร้องเพลงเขาบอกว่ามันเปลี่ยนเพลงไม่ได้เพราะว่านักร้องเนี่ยร้องอยู่อันนี้ดอกแรกนะสร้างความไม่พอใจละจนลูกชายเจ้าภาพเนี่ยตบหน้าไปครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะมีเรื่องตามคลิปคือตัวเขาเองเนี่ยก็ถูกชกจนหน้าช้ำเหมือนกันเส้นเลือดในตาซ้ายนะคะก็แตกน้องในวงก็บาดเจ็บเพราะว่าถูกขวดเหล้าเนี่ยปาเข้าโหนกแก้มเย็บไปสิบสี่เข็ม
อืม อืม
แจ้งความไปละส่วนคู่กรณีก็ไม่ติดต่อมารับผิดชอบอะไรเลยส่วนคนนี้เธอเป็นนักร้องสาวและเธอเป็นคนที่ถ่ายคลิปใจเด็ดมากที่ได้ยินเสียงกรี๊ดแอะเนี่ยเธอคนนี้นั่นแหละ
อืมอ๋อเหรอ
เธอบอกว่าเธอร้องอ่ะไปจนช่วงสามทุ่ม
อืม
จริงๆก็เล่นเพลงเร็วที่นักร้องชายร้องอยู่แล้วมีวัยรุ่นในงานเนี่ยออกมาเต้นในเวทีเยอะมาก
อืม
แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าพ่อนาคเนี่ยค่ะ ออกมาเต้นเวทีด้วยแล้วมาขอเพลงไก่จ๋า นักร้องชายก็เลยกดเพลงร้องเลยเพราะเกรงใจเจ้าภาพมันเป็นเพลงช้าไงไก่จ๋าเคยฟังไหมคุณผู้ชม
อืม อืมๆอานั่นแหละ
เป็นเพลงช้าจากเพลงเร็วเขาเต้นกันมันๆอยู่อ่ะ
กำลังได้ฟีลอยู่
ใช่มาขอให้ร้องเพลงช้า
อืม
ทีนี้ยังร้องไม่ทันจบค่ะวัยรุ่นเนี่ยกลุ่มที่มีเรื่องคงไม่พอใจเดินอ้อมมาหลังเวทีโวยวายบอกว่าเล่นเพลงช้าทำไมกำลังเต้นอยู่จากนั้นน่ะคว้าขวดคว้าแก้วเลยนะก็เห็นเนี่ยตามคลิปเลยตัวเธอเองนะ ปากก็เจ็บหน้าอกก็เจ็บเพราะโดนเก้าอี้ฟาดนะลงมาที่โต๊ะแล้วกระเด็นใส่ในจังหวะเมื่อสักครู่เนี้ย
อืม
ที่เห็นเก้าอี้กระเด็นใส่อ่ะเธอก็โดนเหมือนกัน
อา
แล้วก็ทำให้ทั้งชุดนักร้องเครื่องแต่งหน้าเครื่องดนตรีบางส่วนเนี่ย
เออ
เสียหาย
โอ้โฮ
สุดท้ายคนเนี่ยบาดเจ็บหลายคนแต่ประเด็นที่เป็นข่าววันนี้ก็คือว่า
ครับ
ยังไม่มีใครมารับผิดชอบเลย
เออข้าวของเขาเสียหายไปหมดเลยนะ
เออ
นี่เป็นเพราะไก่จ๋าแท้ๆเลยนะเนี่ยเออถ้าไม่เพลงนี้มานี่คงไม่มีเหตุการณ์นี้ให้เราได้เห็นกันแน่นอนเลยนะครับ
คือจะขำก็ขำแต่แบบ
เออ
เออมันนะ
เออ <chuckles>
<laughs>
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม